Let's go Let's go ออกจากบ้าน กันครับเพื่อนๆหกโมง หกโมงกว่าแล้วครับวันนี้ วันนี้ขับรถไปนะครับผมก็วันนี้เป็นวันศุกร์นะ วันศุกร์ก็หลังเลิกงานตอนเย็นเผื่อ เผื่อมีเรี่ยวมีแรงเหลือก็จะไป ไปวิ่งรถต่อสักหน่อยนะครับเพื่อนหารายได้เสริมเนาะ หลังเลิกงาน
เลี้ยวซ้ายไปยังหมู่บ้านร่มประดู่ซอยห้าแล้วเลี้ยวขวา
แล้ว ไม่ได้ปิดเสียง แต่ว่าวันนี้ก็ตารางงานวันนี้ก็ไม่ได้มีไป ไม่ได้มีไปต่างจังหวัดนะครับวันนี้มีไป ก็มีไปวิ่งงานในในเมืองนี่แหละครับเพื่อนก็แถวสาทรไปกับน้องที่ออฟฟิศ ก็ในตารางงานวันนี้ก็มีงานเดียวนะครับเพื่อนแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะมีงานเพิ่มอีกหรือเปล่าช่วงบ่าย ส่วนพี่ๆอีกสองคนก็ไป ไปวิ่งงานต่างจังหวัดนะครับไปกับเจ้านายเนาะส่วนเราก็ standby standby ออฟฟิศเผื่อเผื่อมีงานอะไรออฟฟิศเรียกใช้อะไรเงี้ย <coughs> ก็ ที่ขับรถไปวันนี้ก็ แต่ปกติก็คือถ้าขับรถไปเนี่ยจะออกจากออกจากบ้านเช้าออกประมาณตีห้าตีห้าครึ่งอะไรเงี้ย แต่วันนี้หกโมง หกโมงออกไปนี่ก็ไม่แน่ใจว่า รถจะติดหรือเปล่าแต่ว่าดูๆแล้วเหมือนกับเดือนนี้นี่รู้สึกว่ารถโล่งๆนะครับเพื่อนไม่แน่ใจว่า โรงเรียนเริ่ม เริ่มปิดเทอมแล้วหรือเปล่าคือ เอกชนอาจจะปิดเทอมแล้วนะแต่ว่าเด็ก เด็กโรงเรียนอ่า รัฐบาลทั่วไปอาจจะยังไม่ปิดแต่ว่าโรงเรียนเอกชนนี่ น่าจะน่าจะปิดกันแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเพราะว่า รู้สึกว่ารถมัน มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับเพื่อนเพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปปกตินี่คือ คือขึ้นสะพานสาทรเนี่ยมันจะติดแบบโหยาวมากเลย ท้ายแถวนี่ถ้าผมออกหกโมงนี่ท้ายแถวก็น่าจะอยู่ประมาณสัก อ่าแถวแถวอะไรครับ บี ที เอส บี ที เอส วงเวียนใหญ่ บี ที เอส วงเวียนใหญ่นี่ก็ท้ายแถวก็ ก็ติดแล้วก็แต่ก็ไหลไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือ ที่ขับมอเตอร์ไซค์ไป ตั้งแต่ อืมที่ซองสังเกตดูก็คือประมาณเดือนนี้นะตั้งแต่เริ่มต้นเดือนมาเนี่ยคือ ท้ายแถวก็ไปอยู่นู่นเลยอยู่ตีนสะพานสาทร เออไม่เออประมาณก่อนจะขึ้นสะพานสาทรนะไม่ใช่ตีนสะพานสาทร ก็คือดูแล้วมัน ไม่ค่อยติดเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับโล่งๆไป ก็เลยเออ ลองลองลองขับรถไปดู แต่ว่า ดูตาม เส้นทางแล้วก็ คงไม่วิ่งเข้าสาทรนะครับเนี่ยคงวิ่งวิ่งไปทางพระรามสามเนาะ วิ่งพระรามสามลงอุโมงค์ท่าพระแล้วก็วิ่งเส้นพระรามสามแล้วก็ วิ่งยาวไปข้าม ไปข้ามสะพานไอ้ตรงแถวนางลิ้นจี่ครับก็ไปลงยาวตรงไปลงยาวที่ ที่นู่นเลยครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจหรือว่าสวน สวนเบญเลยก็คือมัน เส้นพระรามสามเนี่ยมันข้อดีก็คือมันไม่มีไฟแดงเนาะ คือถ้าวิ่งเส้นสาทรเนี่ยมันใกล้กว่าก็จริงแต่ว่า แต่ว่าไฟแดงมันเยอะครับเพื่อน <laughs> ติดไฟแดงเนี่ยมีรถแล้วก็ติดไฟแดงติดอะไรเงี้ยก็ดูช้าแต่ว่าเส้นพระรามสามถึงแม้ว่ามันจะติด ติดช่วงอ่า อุโมงค์อุโมงค์ท่าพระนะลงไปแล้วก็ยาวไปถึง ไปถึงข้ามสะพานสะพานสูงสะพานพระรามสามไปแต่ว่ามันก็ ไม่ได้ติดแช่นะครับเนี่ยมันก็พอไปได้เรื่อยๆนะไหลไปได้เรื่อยๆเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งมันไม่มีไฟแดงนะพอหลุดตรงนั้นไปก็โล่งนะครับหลุดตรงนั้นไปก็วิ่งยาวเลย ข้ามข้ามสะพานไปก็กลับรถก็ถึง ขอดเจ้านายแล้วดูแล้วมันสะดวกกว่านะ แต่ผมดูจาก Google Map ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับก็คือ ถึงนู่นก็ประมาณเจ็ดโมง คือถ้าเจ็ดโมงนี่ก็ชิวๆแล้วครับแวะหาอะไรกินสักแป๊บหนึ่ง วันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ซื้ออะไรไปกินแถวบ้านก็อย่าไปกิน ปกติก็จะซื้อข้าวต้มมัดกับข้าวเหนียวสังขยาไปกินครับแต่ว่าเริ่ม กินทุกวันทุกวันก็เริ่มเบื่อแล้ว วันนี้ก็ว่าจะไปหาซื้อปาท่องโก๋ แถวแถวตรงเซเว่นหน้าเซเว่นครับแถวแถว ในซอยไผ่สิงโตนะครับก็มีปาท่องโก๋ขายอยู่ สองเจ้าเนาะก็ทำเสร็จ ใหม่ๆร้อนๆนะกินก็รู้สึกแบบ ก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ <laughs> แต่ผมกินก็คือกินปาท่องโก๋กับกาแฟเงี้ยเหมือน เพราะผมไม่กินข้าวเช้าปกติก็จะกินเนี่ยกินแต่กาแฟกับ ขนมปังอะไรเงี้ยบางทีก็ขนมปังเซเว่นแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ ไม่ได้ซื้อขนมปังเซเว่นกินเท่าไหร่ก็จะซื้อแบบนี้แหละครับซื้อข้าวต้มมัดไปกินบ้างซื้อ ปาท่องโก๋ไปกินบ้างครับแล้วแต่ละวันอะไรเงี้ย <laughs> ง่วงนอนนะเหมือนเลิกงานดึก มันก็ไม่ได้ไม่ได้เลิกดึกมากเท่าไหร่นะครับก็เลิกก็ประมาณ อ่าก็ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับประมาณเนี้ยทุกวันสามทุ่มสี่ทุ่มแต่ว่า คือข้อเสียก็คือบ้านผมมันไกลเนาะผมอยู่ บ้านผมอยู่แถวพุทธมณฑลสายสี่แล้วก็ จากขอเจ้านายมาถึงบ้านก็ใช้เวลาเดินทางก็เป็นชั่วโมงเหมือนกว่าจะมาถึงบ้านก็ห้าทุ่ม กว่าจะอาบน้ำกว่าจะทำอะไรเสร็จก็กว่าจะนอนก็ ป่าไปเกือบ เที่ยงคืนทุกวันนะครับเพื่อน แล้วก็ต้องตื่นแต่เช้านะตีห้าตีห้าครึ่งก็ต้องตื่นแล้วครับเพื่อนเพราะว่า ทำงานในเมืองคือถ้าออก ออกสายเหมือนสมัยแต่ก่อนเนี่ยออกเจ็ดโมงเนี่ยไม่ทันนะครับ เจ้านายนัดเจ็ดโมงสี่สิบห้าแต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องไป ไป standby ก่อนอย่างเงี้ยเพราะว่าลงเวลาก็เจ็ดโมง ก็นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้แบบว่า นอนเหมือนนอนน้อยไปหน่อยแต่ว่า จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับ กับ กับตัวผมเองด้วยครับคือจริงๆเวลากลางวันก็มีเวลานอนนะครับเวลาวิ่งงานเสร็จก็มีเวลานอนอยู่ประมาณ สองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วแต่นะแล้วแต่บางวันไหนวิ่งงานเสร็จเร็วก็มีเวลานอนเยอะแต่ส่วนมากก็ บางทีมันก็นอนไม่หลับนะครับเพื่อน <laughs> พอได้ตื่นแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับแล้วจะนอนหลับก็หลับแค่แป๊บเดียวครับหลับก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงอะไรเงี้ยหลับหลับแป๊บแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย ก็โอเคครับเพื่อนก็ถือว่าเป็นการทักทาย ยามเช้าครับระหว่างทางไปทำงานนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อ่าสนใจงานขับรถก็ที่บริษัทก็ยังเปิดรับอยู่นะครับเพื่อนก็ เห็นเพื่อนๆมีทักมาถามเนาะเรื่องของ งานขับรถผู้บริหารเนาะก็มีหลายบริษัทนะครับวันนี้ก็มีเห็นโทรมา สองสามเจ้านะครับแต่ว่าพอดีว่าผมก็มีงานแล้วนะครับก็เลยไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่า คือตอนนี้ก็ยัง ยังไม่รู้แบบ รายได้ที่แน่นอนครับเพราะว่าข้อเสียของ subcontract เลยก็ อย่างที่เราทราบๆรู้ๆกันก็คือหนึ่งคือ เงินเดือนมันไม่ได้เยอะนะ subcontract เงินเดือนก็จะน้อยหน่อยแต่ว่า อ่าพอรายรับรวมต่อเดือนมันก็สองหมื่นขึ้นแล้วครับเพื่อนแต่ว่าสองหมื่นเท่าไหร่นี่เนี่ยแล้วก็ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ อ่า ระบบ subcontract ส่วนมากก็จะเป็นแบบอ่าเงินเดือน เงินเดือนออก เงินเดือนกับ โอ ที ออกออกคนละวันกันอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นก้อนนะมันก็คือมันจะแบ่งออกเป็นสองก้อน คือถ้าคิดการทำงานก็เหมือนเป็น week อะครับเนี่ย คือเงินเดือนออกออกทุกวันที่หนึ่งอะไรเงี้ย โอ ที ออกทุกวันที่สิบห้าอะไรเงี้ยถ้าถ้าการทำงานก็เป็นเป็น week เนาะ คือบางคนถ้าแบบว่าเคยเคยได้เงินเป็นก้อนๆเงี้ยครับพอ พอบางทีมันได้เงินแยกเงี้ยบางทีก็จะมองว่ามันมันได้น้อยอย่างเงี้ยบางทีแบบ ได้เงินเดือนหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยครับเงินเดือนเงินเดือนออกได้เงินมาหมื่นหนึ่ง โอทีออกก็ได้มาอีกหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยครับมันก็ดูเหมือนบางคนก็บอกว่ามันเงินมันกระจายอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนมากบริษัท อ่าที่ทำเกี่ยวกับ outsource หรือว่า subcontract ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อน ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะบริหารจัดการยังไงเนาะ เรื่องของเงินเพราะว่าจริงๆมันก็คือ มันก็คือเงินเงินก้อนเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันแตกออกเป็นสองส่วนนั่นเองก็คือ สิ้นเดือนกับกลางเดือนอย่างเงี้ย <laughs> มีหนี้มีสินก็ต้องบริหารจัดการว่า จะจ่ายกันยังไงอะไรเงี้ยครับ ส่วนจะได้เยอะได้น้อยนี่ก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับสัญญาว่าจ้างที่บริษัท ทำไว้แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับเจ้านายด้วยครับ ว่าเจ้านาย ใช้งานเยอะหรือเปล่าเงี้ย ถ้าเจ้านายใช้งานเยอะหรือว่ามีแบบ มีปาร์ตี้มีอะไรบ่อย มีตีกงตีกอล์ฟด้วยอะไรเงี้ยทุกเสาร์อาทิตย์เลยก็จะได้เยอะนะครับ ได้กันบางคนก็ได้กันหลักหลักสามก็มีครับผม แต่ว่าก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะ คือถ้าได้หลักสามนี่ก็คือก็ต้องทำงานแบบ พูดง่ายๆว่าก็ก็ต้องทำงานเกือบทุกวันนะครับเพื่อน โอเคขอบคุณครับผม ก็โอเคครับเพื่อนก็ มีเรื่องมาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆครับ ระหว่างทางไปทำงานก็อาจจะ ไม่ค่อยมีสาระสักเท่าไหร่นะพอดีว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ ทำคลิปลงเท่าไหร่ก็กลัวเพื่อนๆแบบจะห่างหายกันไป ก็จะอาจอ่าบางคลิปก็อาจจะมี มีประโยชน์บ้าง บางคลิปก็อาจจะไม่มีประโยชน์บ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็พยายามจะจะทำคลิปลงเรื่อยๆลงบ่อยๆนะครับ ก็มี พยายามจะแบบว่าจะ หาคลิปมาลงเรื่อยๆนะครับบางบางทีก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ช่วงนี้บางทีก็เป็นการเดินทางไปทำงานแต่ละวันเนาะ ช่วงนี้หารายได้เสริมหลังเลิกงานก็จะวิ่งแค่วัน วันอาทิตย์บ้างวันเสาร์บ้างวันศุกร์บ้างเนี่ยครับแล้วแต่ แล้วแต่สถานสถานการณ์ใน <laughs> ในแต่ละครั้งนะครับผม ก็โอเคครับเพื่อนๆ ถึงคอนโดเจ้านายนะครับ แล้วเพื่อนๆโอ้ยรถไม่ค่อยติดนะครับ น่าจะปิดเทอมจริงด้วยครับผม ก็ถึงเจ็ดโมง เจ็ดโมงนิดๆนะครับเพื่อนเจ็ดโมงหนึ่งนาทีเนาะ <laughs> ก็มีเวลา ไปหาอะไรกินแป๊บหนึ่งนะเพื่อนก็เดี๋ยว คงไปหา ไม่รู้ว่าไม่ได้เมื่อเช้าไม่ได้ซื้อขนมอะไรมากินก็คงหนีไม่พ้นเซเว่นนะครับเพื่อนครับ แต่ว่าปากซอย ปากซอยสุขุมวิทสิบหกก็มีมีของขายมีของกินเยอะอยู่นะ แต่ว่า ก็ขี้เกียจเดินไปครับเพื่อนเพราะว่า เดี๋ยว ไปที่ออฟฟิศก็มีด้านล่างก็มีของขายเหมือนกันนะไม่แน่อาจจะไปซื้อแถวออฟฟิศก็ได้ แต่ว่า เช้าผมก็ส่วนมากก็ขนมปังแล้วเพื่อนอาจจะซื้อขนมปังเซเว่นนะมากิน เปลี่ยนบรรยาเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศมั่ง <laughs> โอเคครับผม สี่ทุ่ม สี่ทุ่มกว่าแล้วครับเพื่อนสี่ทุ่มครึ่งแล้วครับเพิ่งเปิดระบบเนาะ ก็ เพิ่งเลิกงานนะครับเพื่อนแล้วก็เลิกงานมาประมาณประมาณสี่ทุ่มเนาะ ก็เจ้านายเลิกแล้วก็ไปกินข้าว ก็เพิ่งจะกลับมาถึง คอนโดแล้วก็ไปหาอะไรกินมาครับกินอะไรเสร็จแล้วก็เลยมาเปิดระบบ ก็จะหางานสักนิดหน่อยครับก่อนเข้าบ้านเนาะ เผื่อได้ค่าน้ำมันรถสักนิดหน่อย ส่งลูกค้า เจ้าแรกเรียบร้อยนะครับเพื่อน อ่าแถวอะไรนะครับ หมู่บ้าน อ่านันทวันนะ แถวแถวอะไรเนี่ย แถวแถว รามคำแหงครับเพื่อนแล้วก็ <laughs> ผมนึกว่ามันเป็นซอยทะลุกันได้หมดนะซอยตันนะครับเพื่อน ต้องกลับออกไปทางเดิมนึง เออ โอ้ยก็ยังไม่มีลูกค้าเรียกต่อนะครับเพื่อน เดี๋ยวอาจจะต้องอ่า เปิดโบ๊ช่วยนะครับแล้วก็ต้องหางานกลับเข้าในเมืองนะครับเพื่อนก็ วิ่งอีกสักเจ้าหนึ่งก็จะจะกลับบ้านแล้วครับเพื่อนไม่ไหวแล้วเพราะว่า รู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆไงไม่รู้ครับวันนี้ถึงก็จะไม่ได้วิ่งงาน ออกต่างจังหวัดเนาะคือวิ่งแค่ในกรุงเทพ ตอนเช้าแค่สองงานเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแบบ นอนดึกมา <laughs> นอนดึกมาหลายๆคืนติดก็เพลียนะครับเพื่อนก็ ลูกค้าเจ้าแรกก็ได้มาสามร้อยกว่าบาทนะน่าจะ อ่าได้มาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทนะ น่าจะแบบว่าค่า อ่าค่าความต้องการรถอาจจะเยอะอะไรเงี้ยครับก็เลยได้มาเยอะนะ ก็โอเคครับเพื่อนตอนนี้ก็เดี๋ยวหาทาง หาทางกลับ <laughs> หาทางกลับออกไปก่อนก็จะหลงอยู่ในหมู่บ้านนี่กันเพื่อน โอเคครับผม ส่งลูกค้า เจ้าที่สามเรียบร้อยนะครับเพื่อน ก็แถวแถว ราชพฤกษ์นี่แหละครับเพื่อนแถวแถวราชพฤกษ์ตรงอะไรเนี่ยครับเอ๊ะซอยนี้มันออกได้หรือเปล่าครับเพื่อน อ๋อไม่น่าจะออกได้เนาะ หรือว่าออกได้ อ๋อออกไม่ได้นะครับนั่นน่าจะซอยตันนะ <laughs> น่าจะต้องกลับรถ จะกลับรถก่อนครับเพื่อน ไม่กล้ามุดออกไปนะ โอเคก็ <laughs> เมื่อกี้ก็ลืม ลืมปิดนะครับเพื่อนลืมปิดแอปเนาะ ตั้งแอปไว้แล้วลืมปิดแอปแล้วก็มีลูกค้าเรียก มีลูกค้าเรียกมาอีกเจ้าหนึ่งครับเรียกมาต่อแต่ว่าก็มาแถวบ้านตัวเองครับผม ก็พอดีเลยครับผม <laughs> ได้กลับมาได้กลับมาแถวบ้าน อีกเจ้าหนึ่ง ร้อยสี่สิบกว่าบาทก็น่าจะได้ รวมๆแล้วก็ได้จะประมาณ อ่า น่าจะประมาณเจ็ดแปดร้อยน่าจะได้ครับเพื่อนก็ถือว่า โชคดีไปนะวันนี้ ก็โอเคครับเพื่อนก็ เดี๋ยวมุ่งหน้าเข้าบ้านแล้วครับก็จากนี้ไปบ้านก็อีกประมาณ สามสี่ กิโลก็ถึงบ้านแล้วครับผมเพราะว่ามาส่งลูกค้าก็ แถวเพชรเกษมร้อยหก ก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ครับก็โอเคครับผม